ขันติบารมีนะคะที่พระพุทธองค์สอนขันติคือความอดทนอดกลั้น เป็นธรรมที่ทำให้งาม ขันติโสรัจจะนะคะ ขันติอดทนทำให้งาม โสรัจจะความสงบเสงี่ยมคู่กันนะ ทั้งขันติโสรัจจะจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติเสมอๆนะ ความอดทนอดกลั้นต่อการปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มอดทนได้นะคะ ขันติได้นะ จะเจ็บปวดทางกายนะคะ ทุกข์ทรมานทางใจมันก็ขันติได้อดทนได้ พอเราขันติได้อดทนได้เนี่ยค่ะ ความสงบเสงี่ยมความ นะสุขุมนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ สำรวมกายวาจาใจจะปรากฏในบุคคลคนนั้นนะ ฉะนั้นขันติโสรจะควบคู่กันไปนะ เป็นบารมีที่พระพุทธองค์สอนให้เรานะคะ ต้องมีเพียรทำเป็นประจำเลยนะ นะเพียรเพ่งเผากิเลสนั่นแหละ อาศัยลมหายใจ